กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้องยามแรงๆพี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้องลาบปลากินแรงสองโต
อาหารแรงยายไฮสิลาบปลาพี่น้อง
ลาบปลาแซ่บแซ่บ
ปลาอังยายเนี่ย
ปลาปาก
บ้านเขาเรียกปลาปากซื้อน้ำเพิ่นโลละ80 บาทพี่น้อง สองโต ลาบเบิดแล้วนะ
แม่มึงเห็นลาบเบิดหาไปกินบ่อิ่มเลย
แม่น ลาบเบิดนี่ได้หลายเติบเนาะ
อ๋อหลายเลย ปลาตัวบุกใหญ่
ลาบปลาอาหารแรงพี่น้องหนาวหนาวหนาวอีหลีรอมื้อนี้เย็นพี่น้อง
อาบน้ำแล้วอีคิงอาบแล้วอีคิง
ทั้งหนาวทั้งเย็น ถ้าเบิ่งแต่ย้อนแต่ยาให้ละพี่น้องสิหน้าตาเป็นจังได เด้อ
บ่เอากางมันใส่ เอ้ยมึงบ่ปีกให้เพิ่นบ่อัน
โอ้ ลาบแล้วบัดนี้พี่น้องบ่ทันตอนนี้ให้ผักสัก ลาบมันต้องใส่น้ำอุ่นๆบ่ยาย
น้ำเย็น
น้ำเย็นบ่น้ำต้มสุกแล้วก็เย็นพี่น้อง
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้เป็นหอมพี่น้องซอยสะระแหน่กับหอม ผักชีเนาะ จะแซ่บบ่พี่น้อง
น้ำลงอีกบาทนี่
ปลาสองตัว ลาบได้ละขัว
เจ้าสิเต็มโขกบ่ <laughs> สบายดีพี่น้องลาบปลากินแรงอีกถูก บ่ทันแล้ว จะได้แซ่บเด้อ
หมูชิ้นเนาะ
อืม ผมอยากมันตกหัว
โอ้ <laughs> เจ้าว่าจางบ่จักหมดไล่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 
มันหอดเลยจ้าง
เออเอาเกลือมาไปนะ
ซีมมังกรโอ้
เบิ่งกูก็เบิ่งนี่สีสันนี่อย่างสีจางนะ
จางหั่นแหละหมอนไล่ไล่
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ลาบปลากินแรง
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยรับปลาแซ่บๆเด้อ
ปลาปากสองตัว ปลา <laughs> เอาลงเวท
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเข้มเด้อลูกละ
เอาลงเวทดิกินบ่ได้ได้อดิพวก
กินปลาผู้ซื้อแล้ว
กินข้าวอาบน้ำแล้ว
ไอ้บ้านที่เล็กได้ใจจากแม่เจ้า
มันหนาวเลยไปอาบน้ำ
เอาข้าวขวดมาใส่อีกดิ กูข้าวขวดบ่เหลือ
ปุ๊กเขาควม
ใส่หอมมานี่
บาดนี้หอมลง
ไปล้างมือกัน
ลาบปลา ลาบปลาฝั่งลาวพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ต้องใส่หอมหลายๆมัน
มันจะแซ่บเนาะ
ลาบปลาฝั่งลาว สูตรยายไฮ พ่อบ่เผ็ดพ่อเนาะ
ข้าวแหละ
ลาบแล้วบางคนบ่อยากกินดิบกะสิอัน สิขัวพี่น้อง บางคนอยากกินดิบกะกินเลย
พอดีบ่ จางเข้มพอดี แซ่บแซ่บว่ะ เธอเป็นตาแซ่บด้วยพี่น้องนี่ผม
ขัวเอา
ตั้งทำยังไงนะ
จังน้อยเด้อ
แม่
อันนี้ทำแม่กินพี่น้อง
พี่น้องขึ้นเขาเลยขึ้นหลับปลาแซ่บ มันไงแซ่บ
ไปขัว
บายดีพี่น้องกินข้าวแลงกันเด้อ หลับปลา
เอาบ่วงมาเลย
แซ่บแซ่บ
ขัวไปแล้ว
ป้า
ไปขัวบัดนี้ ทิ้งคำ
บายดีป่าลุง
ยิงคำเสร็จยัง จี้ข้าวจี้บ่ จี้ข้าวจี้สูตรประทีปบ่มะนาวมื้ออื่น
ข้าวจี่ที่แซ่บเลย
แซ่บ
คือขวดแบบ
คือบ่เอาหมอใหญ่เนี่ย อันสิเป็นอัน ขัวแล้วนะพี่น้องอันนี้ที่แบบ หาลาบแล้วเราไปขัวหน้าตาออกมาประมาณนี้ อ่ะ
ข้าวแรงเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ปลางามแรง ปลาแม่
กินหลายคนเลย
กับแม่กับน้องสาวเมาบ่สองแม่น้อง
สามไอ้น้อง
สามแม่น้อง
บายดีพี่น้องแห้งนั่งเหมือนอย่างก็ใส่
กินเหมือนเจ้า
เขาคือปีพอดีเบิร์ดเขา
กินหน่อยน้ำมันจะตักหันไปซีเลย
คุณห้าไปกินตักไปกินเลย
อย่าได้ลูก
เฮาก็สิกินขัว
มาเลยนิน
มา
อยู่เพื่อนผู้น่าเซ็งกับลูก
ไปเอาที่เผาไปเนี่ย
เอาไปกินนู่น
ปลาเตะหึง
จ้า
ยังกระลูกลูก
โอ้ยกูกลายเป็นเรื่องยังเตอร์ประตูมันลมพัด
นี่ข้ามห้องปลาลุงกินข้าวแน่
ไปดูกิน
พี่แกงคนเหรอ
ยังหมอยังคือข้าวหาดด้วยหมอตุ๊บมันเพียง ตบมันเออความ
ละปลามาด้วยแม่น
ไม่อยากกินนะมั้ยหน่อยกินมันแหละ
อย่า
ไม่อยาก
ซื้อปลา80 บาท
ต้มมันเนี่ยแม่ละ
น้ำมาตกมัน
มันอิ่มพอไหม
ไข่มันอ้อยพอมันไปลูก
เอาขวลาบมาไว้พอมันก็ได้
บ่อันนี้ก็ไปนะคำมันอิ่มเลย
อิ่มบ่กินข้าวอิ่มแล้ว
มา มาดู
ขัวลาบพี่น้อง
เบิ่งสิว่าใส่ปนจะทานจังหน่อยผักบอม
นี่หน้าตาเป็นตาแซ่บ
ข้าวเบิดอะไร
หมดแล้ว หมดเข่าก็เอาเข่านี่นี่ใจผักอันนี้นี่
ลูกแล้ว
แซ่บแห้งบ่
ได้ ผักอันนี้นี่เอาไปให้พระเจ้าเลย
นานๆสิได้กินลาบปลาเนาะเพราะลาบปลานี่มันแซ่บมันตัวใหญ่
ว่ายแซ่บ
มัน
ขี่ในตะบึ
ปลายังก็
ปลา
ก็ฝาก
ผา
ตัวบักใหญ่ๆมันผัดมันลาบแล้วแซ่บ
ขี่ตะบึ
แต่เป็นปลาเซ่มันสิบ่มันเนาะมันสิซื่อๆอันนี้มัน
โอ้ยมันข้าวซ้ำเลยโอเค
นั่ง
สิมันพี่น้อง
นั่งก็
อันนี้แซ่บลาบเลย
มันจะแถมนางมัน
มึงไง
โอ้ยกูก็เอาโต๊ะ
เดี๋ยวมาบ่จ๊ะ
มาขับมาได้
ฮะ
ยังผักตูตึงตึงบ่
อย่าเลยลูก
แม่ก็ได้มากินเลย มอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำมอน หมอ
อ๋อ
อย่าขะล่นมันอันนั้นเบิดละ
น้ำมอน เขาบนนางมาละ
กูก็ยังเก็บวิกินขางเดียว
บ่เพิ่นเฮ็ดกินบ่
มาเห็นกิน
บอกบ้านมันติ บ่เสียงหมอเนาะหลกหลกบ่แล้วเพิ่นเฮ็ดกิน
ว่าบ่มีไผอยู่ซ้ำ
หนูดีนั่นแหละ เฮ้ย
ถ้าเอาหน้ากูบ่ยะ
<laughs>
มันก็บ่มาสิกับพี่ชาย
โอ้ยเฮ้ย
มาเส้นน่ะมาอยู่มาผัดบ่ได้
เที่ยงเว้นก็เตอผักตูที่เขาคือลมพัดผักตูนี่นะกูกลายไป มันสิอยู่ในใจ ไปเจอ
ไปแม่มาอ่อนกูจ้าง200ไปเฮือน
มันแม่มอน
อันนี้บอ
ไปอยู่นะมองกูนี่กูไปโลกกู
หากระแจกเขานำแล้วๆใหม่ๆบ่
เอากันเสื้อดีไปด้วย
กินข้าวอิ่มแล้ว
เอาบุระร้อย
ไม่ใหม่ก็บ่ย่านได้ นี่คือจะเหมาะอยู่
มัน ต่าง
เดี๋ยวเขาจะถามบ่ย่านบ่บ่
ไม่ให้อยู่ผู้เดียวลูกไปเบิดเลย
เขาจะถามให้เรื่องเขาเกี่ยง บ่ย่าน
เออเป็นได้แล้วน่ะ
ไปอยู่
ไม่ตาย
อ๋อ
ชอบเลยมากบ่มึง
ก็บ่เคยเห็นเราจักเทื่อนะ
ให้มาเกี่ยงไปซื้อตังอันย่าง
คือพ่อใหญ่
บ่ไปหรอกมึง
คือพ่อ
ใหญ่
บ่
ได้พ่อลูก
คืออีพ่อ
เออ
ย้ายแท้แท้ตัดผมกับเท้ากับของเนาะผมละงอกแล้ว
อืม
โอ้ยก็งอกเลยเฒ่าเราก็หลายปีแล้วเนาะ
เราตัดหัวหล่นใช่ป่ะ
ตัดเขาจะตัดให้
เพิ่นป่วยพี่น้อง
บ่าวหนัดได้มาเทเราบุถึงบ่าวเราก็ยังบอกอยู่
เพิ่นป่วยในบ้านเฮานี่แหล้ว พ่อบ่าวเปิ้นเนาะ
อืม
พ่อบ่าวเปิ้นป่วยแห้งพี่น้อง
ใบหมก
เอาละพี่น้องจ้าลาเลยพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้อง พอกินข้าวบ่อยู่ไปอั่นผู้อยู่ในเพิ่นบ่ทันได้อยาก เพิ่นสิกินน้ำล้างหมดดอกเพิ่นน่ะ
ไปบนหลังคา